ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออินดี้ <laughs> นะครับ
เสียบตานานเลยเหรอ
อินดี้ แต่ของเราอินดี้ครับ เดี๋ยวเราร่มดีแล้วก็เอากีตาร์มาดีให้ลูกค้าฟังบ้าเนี่ยร้องเพลง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อันนี้เปิดได้ไหม เออกำลังตุ๋นกำลังตุ๋น เรามาดูกรรมวิธีนะครับ การลวกเส้น อันนี้เอาแต่เปื่อย
เดี๋ยวลูกชิ้นเนาะ
เปื่อยลูกชิ้น น้ำซุปนะครับ เส้นยังนะ เส้น
เกาหลี
วุ้นเส้นเกาหลี
สีคล้ายๆลวกออกมาจะใสๆ
อ่าวุ้นเส้นเกาหลีนะครับ
คล้ายๆเส้นแก้ว
อืม โอ้ว่าจะปรุง
ปรุงเลยป่ะ
ลื่นด้วยดิอยู่ในนา มันเป็นตมด้วย
อ๋อวางปุ๋ยมาว่าเนี่ยป่ะ
เนียน ยาย นี่ของแท้ของแท้ ของแท้แท้วะ อร่อยอย่าบอกใครครับร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ในตำนาน พ่อค้าอินดี้ <laughs> เสร็จแล้ว มาดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับผม ตามมากินได้นะครับ อร่อยมากร้านนี้ เจ๊กบรับประกันความอร่อย ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับ